สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งไม่มีลมแรงนะคะ เราก็เลยจะทำแกลบดำไว้ใช้เอง ซึ่งแกลบดำนั้นก็ได้จากการเผาแกลบดิบก็จะได้ออกมาเป็นแกลบดำและขี้เถ้าแกลบนะคะ นิยมนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ซึ่งแกลบดำนั้นก็สามารถใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดินทำให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดี และยังช่วยเพิ่มแร่ธาตุในดิน ส่วนขี้เถ้าแกลบนั้นก็ใช้เป็นวัสดุปรับปรุงดินได้เช่นเดียวกัน สามารถใช้ผสมดินปลูกพืชและเพาะชำได้
Okay.
สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นเราจะใช้วงบ่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตรที่มีอยู่แล้วนะคะ ถ้าทำปริมาณไม่เยอะอาจจะใช้เป็นกะละมัง สังกะสีหรืออลูมิเนียม ขนาดใบย่อมๆก็ใช้ได้เหมือนกัน จากนั้นก็นำแกลบดิบใส่ลงไป โดยไม่ควรใส่เต็มเกินไปนะคะให้เหลือพื้นที่ด้านบนไว้ด้วยสักครึ่งฟุตไม้บรรทัด หลังจากนั้นก็ทำเป็นหลุมตรงกลางแล้วก็ใช้เศษใบไม้ เศษกิ่งไม้แห้ง จุดไฟ เมื่อไฟลุกดีแล้วก็ค่อยๆใช้แกลบกลบลงไปเป็นเชื้อเพลิง ให้มีการเผาไหม้อย่างต่อเนื่อง จากนั้นก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แกลบค่อยๆเผาไหม้ตัวเองอย่างช้าๆ และคอยกลับมาสังเกตทุก 1-2 ชั่วโมงนะคะ ถ้ามีลมพัดแรงขึ้น หรือไฟลุกไหม้จนเกินไปก็ให้ใช้แกลบกลบลงไป และใช้พลั่วคนกลับไปมา เพื่อให้แกลบเผาไหม้อย่างสม่ำเสมอ ซึ่งใช้เวลาในการเผาไหม้ยาวนานทีเดียวนะคะ เราทำช่วงบ่ายๆก็จะทิ้งไว้ข้ามคืน และพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูอีกทีหนึ่งว่าแกลบได้เผาไหม้จึงกลายเป็นแกลบดำหมดแล้วหรือยัง
Okay.
พอรุ่งเช้าก็จะได้แกลบดำประมาณนี้นะคะ เป็นลักษณะของฐานแกลบยังไม่เผาไหม้จึงเกิดขี้เถ้าได้ตามที่เราต้องการแล้ว ก็จะใช้บัวรดน้ำมารดราดดับไฟให้สนิทแล้วทิ้งไว้สัก 7-10 วันก่อนนำไปใช้นะคะ โดยทุกๆวันให้เอาน้ำใส่ยางมารดราดแล้วผึ่งลมทิ้งไว้ เพื่อลดความเค็มหรือความเป็นกรดของแกลบดำจึงจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง
Okay.
จะเห็นได้ว่าการทำแกลบดำไว้ใช้เองก็ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรนะคะ ถ้าเรามีแกลบดิบปริมาณเยอะๆก็สามารถทำไว้ใช้เองได้ ก็จะช่วยให้ประหยัดและลดต้นทุนของวัสดุปลูกลงได้ค่ะ และครั้งหน้าจะมาแนะนำสูตรการใช้แกลบดำไปผสมเป็นวัสดุปลูก อย่าลืมติดตามกันให้ได้นะคะ ขอขอบคุณที่รับชม และถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย หรือจะแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆที่รักการเกษตรอินทรีย์ด้วยกันก็จะยิ่งได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นนะคะจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า โชคดีมีความสุขทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Okay.